ไม่ทำให้ผิดหวังเติ้งเหว่ยจากบทพระรองขึ้นแท่นเป็นพระเอกเรื่องแรกอย่างสมบูรณ์แบบกับผลงานล่าสุดอาจารย์มารหวนคืน Love of the Divine Tree กระแสปังสมการรอคอย ในบทบาทของซูอี้ซุยลูกนอกสมรสของพิงชินอ๋องลูกศิษย์ของมู่ชิงเกิงแต่เขานั้นกลับเป็นคนสังหารอาจารย์ตนเองและถูกคำสาปสลักพันเผาฤทัยที่ใบหน้า สิบแปด ปีต่อมาเขาได้กลายเป็นประมุขสำนักซีซานมีนิสัยที่เย็นชาอย่างมากด้วยบทบาทนี้ทำเอาแฟนๆซีรีส์ตกหลุมรักเขาอย่างมากมายเลยทีเดียว ประกบคู่กับนางเอกสาวสวยเซี่ยงหานจื้อที่เคมีเคใจล้นออกมาอย่างนอกจอทำเรตติ้งปังถล่มทลายมียอดจองทะลุสามล้านแบบเกินคาด
Cause you would never had a woman like me, yeah. And you would never have another like me.
เติ้งเหว่ยในบทบาทพระรองผู้แสนดีกลายเป็นภาพจำที่ทำให้หลายคนรู้จักเขาจากบทบาทของเซียวหลินในซีรีส์ Till the End of the Moon จันทราอัสดงและบทบาทถูซานจิงหรือเย่สือชีในซีรีส์ห้วงคำนึงดวงใจนิรันดร์เป็นพระรองที่คว้าใจแฟนๆซีรีส์ได้อย่างมากมายด้วยฝีมือการแสดงและใบหน้าที่หล่อเหลาทำหลายคนนั้นรอคอยที่จะได้เห็นเขาขึ้นแทนเป็นพระเอกอย่างเต็มตัวสักครั้ง
途，心事中，爱片刻在。
พอได้ขึ้นแท่นเป็นพระเอกก็ฮอตไม่หยุดเรียกได้ว่าสมการรอคอยของแฟนคลับอย่างมากเพราะเติ้งเหว่ยนั้นถือว่าเป็นเพชรเม็ดงามของวงการบันเทิงที่น่าจับตามองไม่น้อยด้วยภาพลักษณ์ที่ดูดีกับวัยย่าง สามสิบ ปีสูง หนึ่งร้อยแปดสิบสาม เซนติเมตรใบหน้ารอคมคายมีเสน่ห์ชวนหลงไหลแบบละสายตาไม่ได้เลยล่ะค่ะ
快点举起你的酒杯，我们帅到九十九岁，今天不会。
ยิ้มทีทำใจละลายจากหน้าหวานเป็นทุนเดิมอยู่แล้วก็หวานขึ้นไปอีกแถมยังมีจุดตรงจมูกที่เป็นเอกลักษณ์มีเสน่ห์อย่างมากตกคนเข้าด้อมได้แบบรัวๆ
หนูอยากได้หนูอยากได้แค่หนูอยากได้
ถ้าหนูอยากได้เดี๋ยวพี่จัดให้
สำหรับเติ้งเหว่ยเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ เกิดปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ที่เมืองฮูเหอฮาวเทอร์ เขตปกครองตนเองมองโกเลียในประเทศจีน เขานั้นเริ่มเรียนเต้นตั้งแต่อายุยังน้อย โดยพื้นฐานที่มั่นคง เขาจึงได้เข้าเรียนในระดับปริญญาตรีของ Central Academy of Drama สาขานาฏศิลป์ได้สำเร็จ ก่อนที่เขาจะเข้าสู่วงการและเดบิวต์ผลงานซีรีส์เรื่องแรกกับเรื่อง มิสเตอร์ Dragon รักนิรันดร์ราชามังกรในปี สองพันยี่สิบเอ็ด และกลายเป็นที่รู้จักอย่างมากจากซีรีส์ Till the End of the Moon จันทราอัสดงนั่นเอง ตั้งแต่เข้าวงการมากระแสการตอบรับของเขาก็ปังขึ้นอย่างต่อเนื่อง มีแฟนๆที่ติดตามและ support เขาเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว เรียกได้ว่าเป็นนักแสดงอีกหนึ่งคนของวงการที่จะประสบความสำเร็จในอนาคตได้อย่างแน่นอนเลยล่ะค่ะ ใครที่เป็นแฟนคลับของหนุ่มเติ้งเหว่ยตั้งตารอกันได้เลย